ข้อนี้ฉันใด เราได้ยินเสียงอะไรต่างๆสมมติว่าเขาชมว่าท่านดีมาก ท่านก็เกิดดับดีก็เกิดดับมากก็เกิดดับ ถ้าผู้ใดเห็นชัดอย่างนี้เรียกว่าเดินทางเข้าสู่พระนิพพานแล้ว นี่ยังไม่ถึงนะแต่เดินทางเข้าสู่พระนิพพานเรียกว่าปฏิบัติถูกต้องความหมายนั่น โอกาสจะได้บรรลุสมาธิเพราะเสียงก็มีก็ได้ สมมติฟังพระสวดมนต์เนี่ย เราสวดไม่ได้สมมติเราก็ใช้อารมณ์ได้ยินเนาะได้ยินหนอที่หูของเราเมื่อเพ่งลงไปเพ่งลงไปจิตมันก็ขณิกสมาธิเกิดต่อเนื่องกัน มากเข้ามากเข้าถี่เข้าถี่เข้าถี่เข้าส่งผลให้ถึง อุปจารสมาธิเฉียดฌานเข้าไป เสียงมันก็ไม่เกี่ยวกันไม่วุ่นวายอะไรเลย เห็นไหมได้ยินอยู่อยู่ในปฐมฌานนะ แต่ว่า มันไม่เกี่ยวข้องกันเลยจิตอยู่ส่วนจิตเสียงอยู่ส่วนเสียง ทีนี้ถ้าหากว่าผู้ใดเอาจะเอามาเจริญวิปัสสนาภาวนาก็ได้เสียงนะ เสียงอะไรทั้งโลกนี่เป็นอารมณ์กรรมฐานทั้งหมด ผู้ปฏิบัติธรรมต้องเข้าใจอย่างนี้ จึงชื่อว่าเข้าใจอย่างถูกต้องนี่สรุปลงสั้นๆเรื่องเสียงนี่ถ้าเราสมมติว่าเขาเปิดเพลงเปิดหมอลำที่บ้านเราใกล้ๆเราสมมติ แล้วก็เออก็ดีเราไม่ต้องไปหาอารมณ์ แต่อารมณ์มันมาหาเราเราก็เอามาปฏิบัติที่หูของเรานอนปฏิบัติก็ได้ ได้ยินเนาะได้ยินเนาะ เสียงมันเกิดดับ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 ก็กำหนดไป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 บางทีก็หลับไปเลย รู้สึกตัวขึ้นมาเสียงก็หายแล้วผู้รู้เสียงคือใจ หูรู้เสียง หูนั่นคือกาย เป็นรูปธรรม เสียงก็คือรูปธรรม รู้นั่นคือนามธรรมถ้าผู้ใดสำเนียกรู้มันเกิดดับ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 บึ๊บ ลงครั้งเดียวเท่านั้น จำได้ด้วยว่ามันดับไปตอนเสียงมันเป็นอย่างไรเห็นไหม มรรคผลนิพพานเกิด ผู้รู้นั้นจึงไม่เดือดร้อนอะไรอยู่ที่ไหนก็ไม่เดือดร้อน หนึ่งเดินจงกรม สอง นั่งภาวนา สามกำหนดเวทนาสุขทุกข์เฉยๆสี่กำหนดจิตห้ากำหนดเสียงสุดท้าย คืออะไร นักปฏิบัติธรรมต้องรู้เริ่มปฏิบัติต้องทำความเข้าใจอารมณ์หกประการนี้นี่เหมือนครูบาอาจารย์นำปฏิบัติเนี่ยกราบพระห้าครั้งก่อนนอนนะ กราบน้อมลงไปครั้งหนึ่งพุทโธเมนะโถพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เป็นที่พึ่งของเราเงยน้อขึ้นมากราบน้อมลงไปครั้งที่สองธัมโมเมนะโถพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เป็นที่พึ่งของเรา เงยน้อขึ้นมากราบน้อมลงไปครั้งที่สามสังโฆเมนะโถพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกเป็นที่พึ่งของเรา เงยหนอขึ้นมากราบหนอลงไปครั้งที่สี่บิดามารดาตายแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม นึกเห็นแม่หน้าแววตาของพ่อของแม่เมตตาให้ชีวิตเรามาเป็นที่พึ่งของเรา เงยหนอขึ้นมากราบหนอลงไปครั้งที่ห้าครูอุปัชฌาย์อาจารย์นึกเห็นใบหน้าของครูกี่คนที่ สอนเรามา เมตตาให้สติปัญญาเรามาเป็นที่พึ่งของเรา เมื่อกราบพระห้าครั้งแล้วก็ นอนหนอ นอนหนอนอนหนอนอนหนอลงไปเห็นไหม ให้ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์พระกรรมฐาน นอนแบบพระกรรมฐาน เมื่อเราภาวนาไปภาวนาไปนอนพองหนอยุบหนอภาวนาไปนะ สังเกตอาการพองกับยุบเหมือนที่กล่าวมา พองขึ้นดับไหมยุบลงดับไหมเกิดดับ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 ไหมสังเกตอยู่อย่างนี้แต่ไม่ใช่จ้องนะ แต่ว่าให้กำหนดเฉยๆพองหนอเกิดดับยุบหนอก็เกิดดับพองหนอก็เกิดดับยุบหนอเกิดดับ ภาวนาอย่างนี้เรื่อยไปตามลำดับ สังเกตไป สังเกตไป อาการพองอาการยุบของเรานั้นบางครั้งบางคราวมันเร็วขึ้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 นมีไหม หรือบางครั้งบางคราวมันหายใจฝืดฝืดอืดดัดแน่นเข้าแน่นเข้าแน่นเข้าตีบเข้าตีบเข้าเหมือนใจจะขาดมีไหม หรืออาการบองอาการยุบนั้นมันสม่ำเสมอกันดีดีแล้วก็เบาเข้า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  ช้าลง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 ลักษณะทั้งสามประการนี้เคยเกิดบ้างไหม นั่งก็ตามนอนก็ตามต้องสังเกตจำหลักอันนี้เอาไว้ ถ้าไม่สังเกตเราจะไม่รู้เลย การเจริญภาวนาจะไม่ก้าวหน้าเลยถ้าสมมติว่าผู้ใดเคยเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่ใช่ว่าทั้งสามอย่างนะเร็ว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 แล้วก็หายไป แน่นเข้าแน่นเข้าตีบเข้าตีบเข้าแล้วหายไป หรือช้าลงช้าลงหายไปอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเคยเห็นพึงทราบในวิปัสสนาญาณสิบหกนะอยู่ในญาณที่สามเรียกว่าสัมมสนญาณนะ ทีนี้เราก็สังเกตไปสังเกตไปมันเร็วขึ้นเร็วขึ้นหายไปก็ตามแน่นเข้าแน่นเข้าหายไปก็ตามช้าลงช้าลงหายไปก็ตามห้ามปรับปรุงแก้ไขใดๆทั้งสิ้น ถ้าผู้ใดไปปรับปรุงในโอกาสจะบรรลุมรรคผลนิพพานไม่มีเลย เพราะอะไร เพราะทางสามเส้นนี้เป็นทางเข้าสู่พระนิพพาน ทางสามเส้นนี่เร็ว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 ก็ดีเข้าถึงพระนิพพานได้แน่นเข้าแน่นเข้าเข้าถึงพระนิพพานได้ช้าลงช้าลงเบาเข้าเบาเข้าเบาเข้าสม่ำเสมอกันดีดีแล้วก็ ถ้าผู้ใดเห็นอย่างนี้โอกาสบรรลุมรรคผลนิพพานได้ มันจะนิ่งลง นิ่งลงมันจะเห็น อาการพองอาการยุบ เห็นธรรมชาติมันเกิดดับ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 จริงๆตัณหาไม่เกิดอุปาทานก็ไม่เกิดเห็นแต่มันเกิดดับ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 ชัดเจนด้วยสติด้วยปัญญาอย่างนี้ เมื่อภาวนาไปภาวนาพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองยุบพองยุบปุ๊บ ดับวุบ ลงไปเลย จำได้มันไปตอนยุบหรือตอนพอง มันดับตอนยุบก็รู้ตอนพองก็รู้ เห็นไหม อันนี้ทางสายที่หนึ่ง สำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมมาอานิสงส์เกิดจากการให้ทานรักษาศีลปรารถนาพระนิพพาน ให้ทานก็นิพพานประโยชตุ รักษารักษาศีลก็สาธุนิพพานประโยชตุเมื่ออานิสงส์นี้ส่งผล เวลาเข้าสู่พระนิพพานจะเข้าทางอนิจจัง เห็นไหม เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้านั่นวุบลงไปนั่นอันนั้นคืออนิจจัง จำได้นะคือมรรค เห็นไหม สัจจานุโลมิกญาณมรรคญาณ ผลญาณปัจเจเวคขณญาณตามลำดับเลย เหมือนหลับแล้วตื่น พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ท่านเลยย้ำ ดีดนิ้วมือ เราดีดนิ้วมือแวบ ยังช้า กว่าการบรรลุมรรคผล เห็นไหม หรือผู้ใดใครก็ตามทีนี้ ถ้าภาวนาไปภาวนาไปนั่งอยู่ก็ตามนอนอยู่ก็ตามเห็นอาการพองกระยุบมันหายใจฝืดฝืดอืดอัดแน่นเข้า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 ตีบเข้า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 อุ๊บลงไปเลย มันดับไปตอนยุบก็รู้ดับไปตอนพองก็ทราบ ไม่เคลือบแคลงสงสัยใดๆทั้งสิ้นระเบิดตูมหัวใจเหมือนฟ้าผ่าถ้าผู้ใดเห็นสภาวะธรรมอย่างนี้ครั้งเดียวเท่านั้น มรรคผลนิพพานเกิดอันนี้จำหลักไว้มันมันจะไม่ได้สงสัยหรือ ขออภัย ที่เห็นมันแน่นเข้าแน่นเข้าแน่นเข้าขาดบุ๊บลงไปจำได้นะเกิดจากอะไรเกิดจากเราเคยเจริญสมถะภาวนามา อานิสงส์เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เห็นทุกขัง แน่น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 เนี่ยคือทุกขังอริยสัจจัง บางท่านบางคนทีนี้เคยเจริญวิปัสสนาล้วนๆมาหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายการแม้ปัจจุบันชาตินี้ก็ตาม ถ้าอานิสงส์เกิดจากการเจริญวิปัสสนาภาวนามาล้วนๆนั้น จะเห็นท้องพองท้องยุบนี่นั่งอยู่นอนอยู่ก็ตามมันจะสม่ำเสมอกันดี ดีแล้วก็แผ่วเบาเข้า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  ผู้ใดใครก็ตามนะสรุปนะทีนี้นะ ผ่านทาง อนิจจังคือเร็วๆผ่านทางทุกขังคือแน่นๆผ่านทางอนัตตาคือเบา เข้าเบาเข้าช้าลงช้าลงขาดวุบลงไปที่จำได้นะคือสัจจานุโลมิกญาณผ่าน โคตรภูญาณ ข้ามโคตรปุถุชนดับโคตรปุถุชนลง แล้วก็ถึงมรรคญาณประหารกิเลส ลงไปนั่นประหารกิเลสเมื่อดับไฟปุ๊บความเย็นเกิดขึ้นนั้นคือผลญาณรู้สึกตัวขึ้นมาก็คือ ปัจเจเวคขณญาณ การบรรลุมรรคผลนิพพานนั้นถ้า พูดให้รายละเอียดจะเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่เวลาปฏิบัติจริงๆนั้นดีดนิ้วมือยังช้าทีนี้เมื่อเราท่านทั้งหลายเจริญวิปัสสนาภาวนาเห็นสภาวะทั้งสามประการเร็วเข้าดับปุ๊บจำได้ก็ดีแน่นเข้าแน่นเข้าดับปุ๊บจำได้ก็ดีหรือช้าลงช้าลงเบาเข้าเบาเข้าวุบลงไปจำได้ก็ดีระเบิดตูมหัวใจวชิรูปมาธรรมาธรรมะอุปมามันฟ้าผ่าเกิดขึ้นในจิตในใจแล้วบาปที่หลวงตาพูดมาสองครั้งนะนะมันมันไม่มาตรงนี้สักที บาปที่เคยทำมาเนี่ยหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายการแม้ชาติปัจจุบันนี้ที่หลวงตาปรารภให้ฟังว่าฆ่าไก่ตัวเดียวนะในอรรถกถามหาอรรถกถานะ เราจะต้องถูกกับฆ่าเราห้าร้อยชาติ กบเขียดกุ้งหอยปูปลาอะไรต่างๆนกดำมดแดงอะไรต่างๆก็ตามเป็นต้นแม้จะมากเป็นล้านล้านก็ตาม หรือจะเคยฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในลูกเขาผัวเขาเมียเขาก็ตาม นอกใจผัวนอกใจเมียก็ตามหรือจะเคยโกหกเคยด่าเคยส่อเสียดพูดเลวไหลไร้สาระหรือเคยดื่มสุราเมรัยและสิ่งเสพติดมียาบ้ายาอีเป็นต้นก็ตามถ้าสภาวะอันนี้เกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งครั้งเดียวเท่านั้น บาปทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นขาดกระเด็นดับเหือบลงครั้งเดียวเลยอานิสงส์ของการเจริญวิปัสสนาภาวนานี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นผู้ใด เมื่อเข้าใจแล้วจะแก้อย่างไร หลวงตาก็เลยนำมาปรารภให้ฟังแก้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราฆ่าสัตว์เองเราทำบาปเองเราก็เศร้าหมองเอง เวลาตายก็ไม่มีใครตามช่วยกันผัวก็ไม่ได้ไปช่วยเมียเมียก็ไม่ได้ไปช่วยผัวพ่อแม่ก็ไม่ได้ไปช่วยลูกลูกลูกก็ไม่ไปช่วยพ่อช่วยแม่ กรรมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกฎแห่งกรรมนั้นน่าสงสารไหม เพราะฉะนั้นอาจารย์พระครู ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมการร่วมงานช่วยงานพระศาสนาครูบาอาจารย์มาเข้าปฏิบัติธรรมก็ดีแล้วก็แม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมทั้งหลายได้มาเข้าปฏิบัติธรรม อันนี้เพื่อแก้ไขปัญหาชีวิต ที่หลวงตาพูดค้างไว้ค้างไว้ก็อยากให้รู้ตรงนี้ เราจะได้เห็นคุณค่าของการเจริญวิปัสสนา เพราะฉะนั้นปราชญ์ทั้งโลกเวลาจะสร้างหมู่บ้านต้องดูสถานที่ สร้างหมู่บ้าน ที่อยู่ที่อาศัย ที่ทำอยู่ทำกิน แล้วก็ที่ศึกษาเรียนของลูกหลานคือโรงเรียน ที่วัดวาอารามเพื่อจะได้ทำบุญทำกุศลและแก้ไขปัญหาชีวิตดังที่กล่าวมานี้และสุดท้ายคือป่าช้า เพราะทุกชีวิตเกิดมาต้องแก่เจ็บป่วยแล้วก็ตายดังที่ปรารภให้ฟังมา นี่เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดจำได้ครั้งเดียวเท่านั้นจื่อไว้เด้อญาติโยมก็ดีพ่อแม่ก็ดี เราพ้นแล้วจากนรก เกิดอีกอย่างมากไม่เกินเจ็ดชาติ แล้วจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานแน่นอน และที่สำคัญคือปิดประตูอบายภูมิหมดสิ้นเลย ตายเราก็ไม่ไปสู่นรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เพราะอะไรเพราะเราทำลายบาปออกด้วยการเจริญวิปัสสนาภาวนา ครูบาอาจารย์ก็เช่นกัน ชาวโลกเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่แก้ไขอย่างนี้ไม่จบ เอาออกทีละข้อทีละข้อแล้วยังอีกมากมายมหาศาล แต่ถ้าดังที่หลวงตาพูดปรารภให้ฟังเนี่ย จำได้ครั้งเดียวนอนก็ตามนั่งก็ตาม จบเลย การทำลายบาปเรียกว่าสมุจเฉทประหาร อันนี้สมุจเฉทประหารนะ มรรคผลพระนิพพานเกิดเนี่ยเรียกว่าสมุจเฉทประหาร